สวัสดีครับ ผมบาสครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Star review นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์สุดหรูรุ่นยอดฮิตของ Mercedes-Benz ในตระกูล C-Class นั่นเองครับและวันนี้ผมก็จะพามารีวิวเปรียบเทียบทั้ง สอง รุ่นย่อยนะครับ ก็คือ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี AMG Line แล้วก็รุ่น ซี สาม ห้า ศูนย์ อี AMG Dynamic นะครับ ซึ่งทั้ง สอง รุ่นนี้เนี่ยมีดีไซน์ที่สุดหรู สปอร์ต และมีสมรรถนะที่โดดเด่นแตกต่างกันนะครับ วันนี้ Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ มีแคมเปญสุดพิเศษทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ เหลือเพียงแค่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทครับ นี่ถือเรียกได้ว่าเป็นโอกาสดีมากๆนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถ Mercedes-Benz ในราคาที่คุ้มค่า และเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าทั้ง สอง รุ่นนี้มีความแตกต่างและมีจุดเด่นอะไรที่ไม่เหมือนกันบ้าง จะได้รู้ว่าคันไหนเหมาะสำหรับคุณครับ สำหรับเครื่องยนต์ของทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี AMG Line กันก่อนนะครับสำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบขนาด สองพัน ซีซี นะครับที่ให้พละกำลังแรงม้าสูงอยู่ที่ สองร้อย แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรครับ รุ่นนี้นะครับข้อดีเครื่องยนต์ทนทานนะครับประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลลิตรเลยครับ เหมาะสำหรับผู้ที่เดินทางเยอะใช้รถนาน และไม่มีเวลาชาร์จนั่นเองครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นะครับในรหัส ซี สาม ห้า ศูนย์ อี AMG Dynamic นะครับรุ่นนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาด สองพัน ซีซี เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าแรงม้าเนี่ยในรุ่นนี้ทำได้ถึง สามร้อยสิบสาม แรง แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ แล้วก็ในเรื่องของความจุแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์ครับ ซึ่งทำให้เราชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยวิ่งไกลได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยครับ รองรับการชาร์จทั้ง เอ ซี และ ดี ซี เลยนะครับ ข้อดีของรุ่นนี้นะครับก็ในเรื่องของอัตราเร่งนะครับ แรงเหมาะสำหรับลูกค้าที่ใช้ในเมืองนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย เราชาร์จครั้งหนึ่งสามารถวิ่งได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยครับ บางคนเนี่ยแทบไม่ต้องใช้น้ำมันเลยครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะทำการเปิดแอร์โดยที่ไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับทำให้ไม่ก่อมลพิษด้วยครับ ความปลอดภัยที่เหมือนกันของทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ก็คือเซ็นเซอร์รอบคันทำงานคู่กับกล้องมองหลัง และมาพร้อมกับระบบช่วยจอดอัตโนมัติครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้านะครับจะมีระบบ Active Brake Assist มาให้ รุ่นนี้จะมี Blind Spot นะครับเตือนจุดอับสายตานะครับ ถูกติดตั้งอยู่บริเวณกระจกด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ และจุดที่แตกต่างกันระหว่าง สอง รุ่นนี้นะครับผมในรุ่นของ ซี สาม ห้า ศูนย์ อี เนี่ยจะให้ออปชัน Distronic มาหรือว่า Adaptive Cruise Control มานั่นเองครับ ซึ่งเป็นระบบรักษาระยะห่างตามรถคันหน้า และอีกระบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นระบบ Active Lane Keeping นะครับก็คือระบบรักษารถให้อยู่ในเลนนั่นเองครับ สำหรับช่วงล่างนะครับของ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี เนี่ยจะเป็นช่วงล่างแบบ Coil Spring Shock Up นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นแบบปกติทั่วไปเลย แต่ว่าในรุ่นของ ซี สาม ห้า ศูนย์ อี เนี่ยจะเป็นช่วงล่างด้านหลังแบบถุงลมนะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยเป็นระบบ Self Leveling ด้วยนะครับ สามารถชดเชยความสูงได้ตามการขนสัมภาระด้านหลังของเราด้วยครับ ในส่วนของภายนอกนะครับ การตกแต่งเนี่ยของทั้ง สอง รุ่นเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ จะเป็นชุดแต่ง AMG Body Styling ครับ ก็กันชนหน้ากันชนข้าง และก็กันชนหลังนะครับเป็นของ AMG เลยครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็ก AMG ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผมกระจังหน้านะครับในรุ่นนี้จะใส่กระจังหน้าเป็น Star Pattern เรียบร้อยนะครับก็ดีไซน์ล่าสุดจาก Mercedes-Benz เลย ตัวฝากระโปรงนะครับจะเป็นดีไซน์แบบ Power Dome นะครับจะทำให้อารมณ์รถเนี่ยดูสปอร์ตดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของไฟหน้าที่เป็นของ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี เนี่ยจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะครับรุ่นนี้ใส่ในเรื่องของตัว Adaptive High Beam มาด้วยนะครับก็คือไฟสูงอัตโนมัตินั่นเองครับในส่วนของ ซี สาม ห้า ศูนย์ อี AMG Dynamic อันนี้จะให้เป็นไฟเทคโนโลยีล่าสุดเลยเป็น Digital Light นะครับที่ให้รายละเอียดแสงสูงสุดอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนพิกเซลเลยครับระบบไฟอัจฉริยะนะครับรุ่นนี้ก็จะมีมาให้ซึ่งจะสามารถหมุนตามองศาเลี้ยวของพวงมาลัยได้ไฟสูงอัตโนมัติได้นะครับสามารถส่องสว่างได้ไกลถึง หกร้อยห้าสิบ เมตรนะครับผมและสิ่งที่แตกต่างกันในรุ่นของ ซี สาม ห้า ศูนย์ อี อย่างหนึ่งก็คือหลังคาด้านบนนะครับรุ่นนี้จะเป็นหลังคา Panoramic Glass Sunroof หรือว่าหลังคาแก้วนั่นเองครับที่เราสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็ตัวม่านบังแสงด้วยครับ และอีกอย่างหนึ่งครับบริเวณบังโคลนด้านหลังซ้ายนะครับของรุ่น ซี สาม ห้า ศูนย์ อี เนี่ยจะถูกติดตั้งด้วยช่องชาร์จนะครับที่เราสามารถชาร์จด้วย เอ ซี ได้และก็ ดี ซี ได้ครับผมที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับในรุ่น ซี สอง สอง ศูนย์ ดี เนี่ยสามารถจุได้มากถึง สี่ร้อยห้าสิบห้า ลิตรครับแล้วก็ในส่วนของ ซี สาม ห้า ศูนย์ อี เนี่ยสามารถจุอยู่ได้ที่ สามร้อยสิบห้า ลิตรนะครับ ทั้งสองรุ่นนี้นะครับรองรับการพับเบาะได้นะครับเพื่อเพิ่ม space ในเรื่องของการจุได้มากขึ้นนะครับแล้วก็บริเวณด้านหลังนะครับฝากระโปรงท้ายเนี่ยสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ารองรับการใช้งานแบบ Hand Free Access ด้วยครับสำหรับภายในนะครับของทั้งสองรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นชุดพวงมาลัยของ AMG นะครับจะมีดีไซน์ที่ตัดด้านล่างตรงนะครับเป็นเอกลักษณ์ของพวงมาลัย AMG เลยนะครับบริเวณคอนโซลด้านบนนะครับก็จะมีการหุ้ม Upper Dashboard ด้วยหนัง Artico นะครับแล้วก็รวมถึงแผงด้านข้างด้วยหน้าจอนะครับรุ่นนี้จะเป็นหน้าจอ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เซเว่น นะครับรองรับการสแกนนิ้วเพื่อเข้าถึงโปรไฟล์ด้วยนะครับสำหรับการเชื่อมต่อรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายได้นะครับแล้วก็บริเวณด้านล่างตรงกลางนะครับก็จะมีช่องชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สาย แล้วก็ที่วางแก้วสองตำแหน่งครับในสิ่งที่แตกต่างกันในเรื่องของสีสันเบาะนะครับในรุ่นของ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี เนี่ยจะเป็นเบาะสีดำทั้งหมดเลยนะครับทุกสีเลย แต่ว่าในรุ่นของ ซี สาม ห้า ศูนย์ อี เนี่ย ตัวเบาะเนี่ยจะได้เป็นสีแดงสลับดำลักษณะนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้ลุคเนี่ยดูมีสีสันมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญครับ ในรุ่นของ ซี สาม ห้า ศูนย์ อี เนี่ยมีเพิ่มระบบเครื่องเสียงนะครับเป็น Burmester นะครับที่เพิ่มสุนทรีในการขับขี่ให้เราเพลิดเพลินกับการฟังเพลงมากยิ่งขึ้นนะครับ trim ต่างๆในการตกแต่งของรุ่นดีเซลเนี่ยจะชื่อ Silver Grey Diamond Pattern นะครับจะเป็นผิวสัมผัสแบบด้านนะครับ แต่ว่าในรุ่นของ ซี สาม ห้า ศูนย์ อี เนี่ยจะเป็นผิวสัมผัสที่ดูเงามากขึ้นจะชื่อว่า Metal Structure นะครับออก feel คล้ายๆคาร์บอนไฟเบอร์นั่นเองครับ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะครับในรุ่นของ ซี สาม ห้า ศูนย์ อี นะครับจะถูกติดตั้งด้วยม่านด้านข้าง และม่านไฟฟ้าด้านหลังให้นะครับ แล้วก็บริเวณหลังคาด้านบนเนี่ยจะให้ความรู้สึกปลอดโปร่งด้วยหลังคาแก้วด้วยครับ และสุดท้ายครับในส่วนของราคานะครับของทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ สองล้านแปดแสนแปดหมื่น บาทครับ และ ซี สาม ห้า ศูนย์ อี AMG Dynamic ราคาเต็มอยู่ที่สามล้านสองแสนบาทครับ ในส่วนของแคมเปญ Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ทั้ง สอง รุ่นเนี่ยราคาลดเท่ากันเลยนะครับ เหลือเพียงสองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาในช่องทาง Star review ของเราได้นะครับ ติดต่อได้ทั้งบาร์แล้วก็ออนนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ